แล้วเหรอคะ มันไม่เห็นแล้วมันตกอ่า สิบแปดสี่ศูนย์ มาตลาดท่าเทียบเรืออ่างศิลาหน่อยโอ้โห ไกลมากผมไม่มีรถนะผมเดินเอานะเนี่ย หลังแหลมทองค่ะอ๋อปาร์คอินแล้วมันมีวันนี้ด้วยเหรอครับปาร์คอินเนี่ย ต้องบอกพี่นายยกตุ้ย <laughs> ที่ไหนครับที่หาดบางแสนนะครับผม เออตรงนี้แหละที่มันคลื่นมันซัดเมื่อกี้ เดี๋ยวนะมันยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะแบบ เปียกดูดิเดี๋ยว ป้องกันตัวเองก่อนเดี๋ยวจะเปียก เปียกไม่เท่าไหร่แต่ดูน้ำอ่ะดูน้ำสีมันไม่น่า ไม่น่าจะสะอาดเลย บรรยากาศท่าจะดีมาก <laughs> ดีจนน่ากลัวเลยครับเนี่ยตอนนี้ดูนี่ ไกลจากพัทยากี่กิโล กี่กิโลไม่